สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครูโจน้องชม คุยเฟื่องเรื่องสวนทุเรียน วันนี้เรามีหัวข้อที่ชาวสวนทุกคนต้องเจอแน่นอน นั่นก็คือการจัดการศัตรูพืชในสวนทุเรียนค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนทุเรียนศัตรูพืชไม่ว่าจะเป็นแมลงหรือโรคพืชเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้แต่เราสามารถจัดการได้อย่างปลอดภัยและยั่งยืนโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งสารเคมีมากเกินไปครับ
ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะครูโจ แล้วเราจะเริ่มจากอะไรดีคะ
อย่างแรกเลยต้องรู้จักศัตรูพืชที่เจอบ่อยในสวนทุเรียนครับเช่นเพลี้ยไก่แจ้หนอนเจาะผลและโรครากเน่าโคนเน่าจากนั้นเลือกใช้วิธีธรรมชาติหรือชีวภัณฑ์เข้ามาช่วยควบคุม
ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ถ้าเจอเพลี้ยไก่แจ้ใช้เชื้อราขาวบิวเวเรียพ่นจะช่วยลดประชากรเพลี้ยได้ดี ถ้าเจอหนอนเจาะผลใช้เชื้อ บี ที หรือดึงดูดศัตรูธรรมชาติอย่างแตนเบียน ส่วนโรครากเน่าโคนเน่าใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาคลุกกับดินหรือราดโคนต้นเพื่อป้องกันเชื้อราไม่ให้ลาม
ฟังแล้วดูไม่อันตรายต่อคนทำสวนด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ ข้อดีคือปลอดภัยต่อคนฉีดพ่น ต่อผู้บริโภค และยังช่วยรักษาสมดุลสิ่งแวดล้อมในสวนด้วย
แล้วเราควรใช้วิธีธรรมชาตินี้บ่อยแค่ไหนคะ
แนะนำให้ใช้เป็นประจำครับ โดยเฉพาะในช่วงที่ทุเรียนกำลังแตกยอด แตกใบ หรือเริ่มติดดอก เพราะเป็นช่วงที่แมลงเข้ามารบกวนง่าย
งั้นพูดได้ว่าถ้าดูแลเชิงป้องกันด้วยชีวภัณฑ์ตั้งแต่ต้น ก็แทบไม่ต้องกังวลเรื่องการระบาดหนักใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ป้องกันไว้ดีกว่ามาแก้ตอนสาย และยิ่งเราใช้วิธีธรรมชาติต่อเนื่องไปหลายปี สวนก็จะยิ่งสมดุลและแข็งแรงขึ้นเองครับ
เยี่ยมเลยค่ะ วันนี้ได้ความรู้ดีๆไปอีกหนึ่งหัวข้อ ขอบคุณครูโจมากๆเลยค่ะ
ยินดีครับ ศัตรูพืชจัดการได้ ถ้าใช้วิธีที่ถูกต้องและยั่งยืน ดูแลสวนอย่างปลอดภัย ทุเรียนก็จะตอบแทนเราด้วยผลผลิตที่ดีครับ
อย่าลืมติดตามตอนต่อไปของรายการครูโจน้องชม คุยเฟื่องเรื่องสวนทุเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ